มาเชื่อความเห็นศาสดาเรานั่งอยู่บ้านสบายๆเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกทำสมาธิเจริญฌาน 1 2 3 4นะเห็นการเกิดการดับ หลุดพ้นได้แล้วจากมิจฉาทิฏฐิ แล้วชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองถ้าโยมคิดว่าโอ้ชีวิตนี้มันไม่ค่อยดีเลยนะรู้สึกว่าอุปสรรคเยอะนะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ นะพุทธเจ้าบอกว่า อยากให้ชีวิตดีในปัจจุบันไหมนะ กรรมอะไรที่ส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน ก็คือทำสมาธิ8ระดับเอาระดับแรกก่อนปฐมฌานฟังดูเหมือนกับแหมคงจะทำไม่ได้ชีวิตนี้นะ แต่จริงๆพอไปดูคุณสมบัติแล้วเนี่ยปฐมฌานก็แค่ว่าเราละ อกุศลได้ อกุศล3อย่างเช่นการพยาบาทเบียดเบียน หรือละนิวรณ์5นะกามฉันทะความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสพยาบาทนะ